สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะเข้าสู่ LisaWay อีกแล้วนะฮะวันหยุดมาเจอกับแอดอีกแล้วเมื่อกี้แอดมาไปแล้วคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้เนี่ยแอดจะไม่มาไม่ได้เลยนะฮะ
แอดหยุดเล่นน้ำบ้างมาเนี่ยทำงานเหมือนร้อนเงินเลยแอดอะ
โอ้โหแอดบอกว่าเรื่องนี้นี่ต้องไม่เล่นน้ำเลยนะมันเรื่องไม่
หยุดขันเขินวางเลยนะ
มัน เรื่องจริงเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าตัวจริงต้องอยู่ในหน้าจอนะฮะทุกคน เหมือนกับที่แอดกิฟ
อ้าวตัวจริงไม่ได้อยู่ในใจเหรอ
แอดกิฟอย่าเพิ่งแกล้งสิ
ฮะ
มันต้องอยู่หน้าจอทุกคนนึกภาพเราออกไหมพวกเราเนี่ยที่เป็นแฟนคลับน้องเห็นไหมเราก็ตั้งรูปน้องไว้
เออ เออ
display เหมือนกันจอคอมจอมือถือเราตั้งแบบว่าโฟคมชัด
เออฉับ
4K ไปเลยใช่ไหมทีนี้เนี่ยน้องก็ต้องมีตัวจริงอยู่ในจอเหมือนกันใช่ไหมงานนี้ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นโดยที่น้องไม่ได้ตั้งใจให้ใครรู้คือแฟนคลับเนี่ยไม่รู้แฟนคลับหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าคนที่อยู่ในบริเวณงานแล้วกันนะ
เออ
หรืออาจจะเป็นแฟนคลับอันนี้แอดไม่แน่ใจซูมเข้าไปถ่ายเข้าไปที่เยอะแยะมีไม่ถ่ายถ่ายหน้าจอโทรศัพท์น้อง
ไม่ แอดปอยแก้ตัวนิดนึงแฟนคลับก็แอบดูในระดับหนึ่งแต่ด้วยงานเทศกาลวันมืด
อ่ะ
แล้วพอน้องกดหน้าจอสว่างว้าบเท่านั้นล่ะ
มันชัดขึ้นมาเลยแต่จริงๆแฟนคลับเนี่ยคือไม่ต้องซูมไปที่หน้าจอน้องไงนึกออกปะถ่ายไปตรงอื่นก็ได้ไงถ่ายน้องถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายหน้าจอน้องแล้วพอถ่ายหน้าจอน้องปุ๊บมันก็เกิดเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมาซึ่งนี่ก็คือใครนะทุกคน
ทำไมอ่ะ ผู้บริหาร
ท่าน CEO ของเรานั่นเองนะฮะโอ้โหคือต้องบอกว่าตั้งไว้หน้าจอแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเราก็ไม่พูดอะไรมากมายเนอะเรารู้กันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เฟสต้องบังคับให้น้องตั้งหน้าจอ
แล้วถ้าน้องตั้งเองล่ะเราจะรู้ได้ไงใช่ไหม
เออ เออตอนเนี้ยอยากเห็นหน้าจอพี่เฟสแหละเออ
มันก็เป็น นั่นแหละอยากรู้ว่าหน้าจอคุณเฟซเป็นอะไรแต่ว่าแอดเชื่อว่าถ้าหน้าจอของน้องเป็นแบบนี้หน้าจอคุณเฟซก็น่าจะเหมือนกัน
แล้ว
ซึ่งแอดจะบอกว่า
แล้วที่อย่าเพิ่งแอดป้อยอยากจะบอกว่าต้องขอแทรกตลอดเลยนะว่าทำไมไม่ไปทำเพจตัวเองนี่ก็งงเหมือนกันคือตั้งคุณเฟสเนี่ยลุคผู้บริหารยิ้มหวานเข้าใจได้แต่ถ้าคุณเฟสตั้งรูปน้องเนี่ยโอ้โหน้องเราเนี่ยหลายชุดเหลือเกิน
ได้ น้องก็มีลูกผู้บริหา
หลายการแสดง
ร
ไม่แต่แบบยังไงจะเป็นชุดสีแดงหรือเปล่าชุดสีแดงเซ็กซี่หรือชุดการแสดงของเวทีไหน
อาจจะเป็นชุดสูทสีดำตอนที่ทำราวก็ได้เราไม่รู้หรอกมีหลายชุด
หรืออาจจะเป็นหน้าสดหน้าแนบชิดยิ้มแย้มแจ่มใส
แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งปวงที่พูดเนี่ยก็คือเราก็แซวน้องนิดหน่อยแต่ว่ามันคือ moment ที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักแล้วดูแล้วมันรู้สึก happy
เออ
เพราะว่าคือแบบอย่างที่แอดเคยพูดไปหลายๆคลิปว่าน้องเนี่ยคือเราก็ทราบกันดีว่าน้องคุณเฟสเนี่ยอะไรยังไงใช่ไหมแต่ว่าน้องเนี่ยไม่เคยจะแบบปิดบังอ่ะไม่เคยปกปิดซึ่งแอดเชื่อว่าถ้าการตั้งรูปหน้าจอมือถือแบบนี้เนี่ยแล้วมาอยู่ในงานเทศกาลดนตรีมาอยู่ในที่เยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมมันมีโอกาสที่คนจะเห็นอยู่แล้ว
เออ
100% มีคนเห็นแน่นอนแล้วก็เนี่ยมันก็มีโอกาสที่คนจะถ่ายมาอย่างนี้แต่น้องไม่เคยปิดบังไม่เคยปกปิดแล้วแบบก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมันเรื่องปกติ
แค่ไม่แถลง
ใช่แค่ไม่ได้แบบแถลงเป็นทางการซึ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวน้องทำไมน้องต้องแถลงถูกต้องไหม
อืม คุณแม่ยังไม่ว่าเลยคุณแม่อยู่ด้วยคุณแม่อยู่ด้วย
นั่นแหละก็เอาเป็นว่ามันเป็น moment ที่น่ารักและน้องไม่เคยปกปิดปิดบังอันนี้แอดรู้สึกว่าชอบมากๆเลยอ่ะก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้กับคลิปนี้ฮะ อ้าวแอดกิฟเงียบเฉย
อ้าว แอดปอยไม่ลาแฟนเพจล่ะ
อ๋อโอเค bye bye ครับไปเล่นน้ำเผื่อแอดกันด้วยนะฮะ
bye bye ค่ะร้อนมากเลยเล่นน้ำกันดีๆนะ